อ่ะโฆษณาเสร็จแล้ว <laughs> อะไร อันนี้ว่าจิตของผู้ที่ตายจากร่าง มีความเศร้าหมอง ตกนรก ทั้งคู่ จิตของที่อาศัยนกของสาริกาลาเวกก็ตก ตกนรก จิตของเหยี่ยวก็ตกนรก ตกนรกไปนาน นานทีเดียวนะไปทุกขเวทนาในแดนนรกต้องนาน พ้นจากนรกก็ได้ได้เกิดใหม่ เกิดมาเป็นมนุษย์ ผู้หญิงเกิดมาก็มีรูปร่างหน้าตางดงามเพราะว่าอธิษฐานเอาไว้จนมาละ งดงามสวยงาม แต่ผู้ชายก็เกิด จะเกิดต่างเมืองกัน ต่างเมืองกัน พอในวัยหนุ่ม เขาก็ไปเที่ยวเมืองต่างเมืองอาศัยการเป็นพ่อค้า ค้า บรรทุกบรรทุกพวกของไปตามเกวียนนะนะแล้วก็ไปขายต่างเมือง คราวนี้ก็ไปถูกคอชอบใจกันเราพ่อค้าด้วยกัน พ่อค้าด้วยกันก็เลยแนะนำสาวในในบ้านเมืองของเขาว่าเป็นคนรูปร่างสวยสดงดงาม จริยาถ้อยคำวาจาดี เธอสนใจไหมล่ะ ฉันจะเป็นพ่อสื่อให้ อย่างนั้น ชายชายผู้ยังเป็นหนุ่มเนี่ยนะก็สนใจ สนใจเขาก็เลย อ่า หมายความว่าเที่ยวให้พบกันได้พบกันได้เห็นกัน ด้วยอาศัยกรรมที่เป็นทั้งกุศลแล้วก็ทั้งอกุศล ก็เลยเกิดการพึงพอใจซึ่งกันและกัน ก็ได้ไปอยู่ด้วยกัน ใหม่ๆเขาก็แสดงความรักความยินดี แสดงสิ่งที่ดีกุศลนะก็ช่วงกุศลให้ผล พออยู่มานานได้ไม่กี่ปีอกุศลเริ่มให้ผล สตรี ทำอะไรก็ตามทีไม่ว่าผู้ชายจะทำอะไรก็จะแสดงออกซึ่งความไม่ชอบใจเสมอ ประทุษร้ายด้วยถ้อยคำวาจาบ้าง ในกริยาบ้างทำอยู่อย่างนี้ จนฝ่ายผู้ชายเนี่ยผู้เป็นสามีไม่เคยมีความสุขเลย จากการที่มีภรรยา ทุกค่ำเช้าทุกวันคืน แม้แต่ดึกแต่ดื่น เธอก็มีแต่ถ้อยคำวาจากระแนะกระแหนสอดเสียดทิ่มแทงตลอดเวลา เห็นไหมแรงพยาบาท ถามว่า ผู้ชายมีกรรมไหม ผู้ชายไม่ได้มีกรรมผู้ชายไม่เคยส่อเสียดใคร ไม่เคยมีวาจากระแนะกระแหนใคร แต่เพราะแรงพยาบาท แรงพยาบาท แรงพยาบาทของฝ่ายสตรี ทำให้เขาสร้างกรรมสิ่งนี้ขึ้นมา นั้นในความเป็นความสุขที่ที่ผู้ชายมีความรักให้แก่สตรีจึงเป็นความทุกข์ที่มากเหลือเกิน ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันนะ กัน จน ตายจากกันไป ตายจากกันไปก็เกิดไปอีก เกิดอีกก็พบกันอีก พบกันอีกก็เกิดแบบนี้อีก ซ้ำซากอยู่อย่างเงี้ย ชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าจนชาติที่ร้อย ร้อยชาติ พอถึงชาติที่ร้อย ผู้ชายคงจะ ซ้ำถูกซ้ำซ้ำซ้ำเติมมามาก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 เข้านะ ก็คงจะเริ่มคิดได้แล้วก็มั้ง เพิ่งคิดได้ ชาติที่ร้อยแล้วมันคิดได้ ก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไม ทำไมสตรีผู้นี้จึงคิดจะจองล้างจองผลาญเราอยู่เรื่อยไป ทั้งทั้งที่ เราก็ให้ความรักอย่างเต็มหัวใจ แต่สิ่งที่เธอแสดงออกมานะเธอไม่เธอไม่ระมัดระวังหรือไม่หวงแหนในความรักที่มีต่อกันและกันเลย หากว่าเรานอกใจหรือทำสิ่งใดก็ยังอีกเรื่องหนึ่งที่เธอจะคิดประทุษร้ายหรือทำอาการไม่ดีต่อเรา นี่แค่จะไม่มีอะไรเลยที่ แสดงออกมาในในในทางที่เป็นชู้สาวกับคนอื่นหรือว่าทำให้เธอต้องรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจแม้สักนิด แต่สิ่งที่เธอแสดงออกมานี่มันผิดจากสิ่งที่มันเป็นความความจริงในปัจจุบัน มันไม่น่าเป็นเหตุเป็นผลต่อกันได้ถูกไหม หากคนเรามันจะเกลียดจะโกรธมันควรจะมีเหตุอย่างอื่น เช่นฝ่ายผู้ชายอาจจะมีถ้อยคำวาจารุนแรง อาจจะแสดงกริยาไม่ดีอาจจะทำให้เธอต้องเสียใจในการที่ไปมีไปติดหญิงสาวคนอื่น แล้วอะไรต่อมีอะไรมันก็น่าจะเป็นเหตุ เชื่อได้ว่าเธอควรจะ ไม่ชอบและก็ออกอาการสิ่งนี้ให้ได้เห็นแต่นี้มันไม่มีเหตุ แต่เธอก็จะ พอช่วงเวลาผ่านไม่มาไม่กี่ปีอย่างมากก็ไม่เกินสามปี เธอก็จะเริ่มแสดงสิ่งที่เป็นอกุศลกรรม ต่อสามีอย่างนี้ทุกวัน เช้าสายบ่ายค่ำดึกดื่นไม่เคยพลาดพ้น มีแต่ทิ่มแทงให้สามีมีความทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่เคยมีความสุขจากความที่สามีให้ความรักเลย จนสามีตัดสินใจว่า ถ้าเราพึงอยู่อย่างนี้ด้วยการที่ให้ความรักกับคนคนหนึ่ง แต่คนคนนี้กลับไม่รักษา สิ่งที่เป็นความรักของเราเอาไว้ให้ดี เธอก็ไม่พึงจะได้รับ สิ่งที่ดีจากเราต่อไปแล้ว ผู้ชายก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน บ้าน ไม่ได้หนีไปมีเมียใหม่ หนีไปบวช ไปบวชเสีย เมื่อเข้าเขตผ้ากาสาวพัสคือเข้าได้ไปบวชในสำนักสำนักหนึ่ง ก็เริ่มมีความสุขใจสุขใจหนึ่งคืออะไรสุขใจที่ปราศจากสิ่งที่ทำให้จิตมีความวุ่นวายเป็นทุกข์ ก็เลยรักความเป็นพรหมจรรย์ที่สงบดี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชายผู้นั้นก็จึงรักษาแต่พรหมจรรย์เป็นอารมณ์ ส่วนใหญ่ เพราะว่าเจอมาซะมากมายเหลือเกิน เป็นอย่างนี้ นิทานเรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังว่า กรรมเนี่ย ของการเกิด มันยากที่เราจะไปเอาเหตุเอาผล ที่มันเป็นเรื่องตรงไปตรงมาได้ถูกไหม แต่ในเรื่องของกรรมเนี่ยมันมันเกิดจากสิ่งที่เราไม่รู้ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังคิดอะไร เพ่งโทษอะไรเมื่ออย่างเรื่องของพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตเห็นไหมล่ะ แล้วพระพุทธเจ้าไปทำอะไรกับพระเทวทัตล่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูกับพระเทวทัตแม้สักนิดก็ไม่ได้คิดอะไรเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากที่ การค้าขายตรงไปตรงมา มันควรจะเป็นเรื่องปกติแต่พระเทวทัตพาลเองไม่ชอบใจพระพุทธเจ้าเองกำทรายขึ้นมาแล้วอธิษฐานอย่างนี้ ขอจองล้างจองผลาญ ทุกชาติทุกชาติไป เห็นไหมล่ะ แล้วพระเจ้ามีกรรมอะไรกับพระกับพระเทวทัต จึงได้คอยรับโทษจากพระเทวทัตเรื่อยมาทุกชาติ ไม่ว่าเกิดชาติไหนพระเทวทัตก็จะคอยจองล้างจองผลาญทำลายความสุขคอยขัดขวางในสิ่งที่พระองค์ทรงทำความดีทุกเรื่อง ทั้งเรื่องสมัยเป็นพระเวสสันดรเห็นไหมล่ะพระเทวทัตก็เกิดมาเป็นชูชก หลายเรื่องหลายชาตินานมากเลยจนมาถึงชาติสุดท้ายที่พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าพระเทวทัตก็ยังไม่เลิกที่จะจองล้างจองผลาญพระองค์ แรงพยาบาทอาฆาตเห็นไหมล่ะ กรรมเนี่ยมันเป็นนี้ เราจะมองกรรมในเรื่องของปัจจุบันชาติเนี่ยมันก็หาไม่เจอหรอก หาไม่เจอหรอก นี่นะการเกิด ยอมรับก็คงจะยอมรับมันได้อย่างหนึ่ง ว่าที่สุดแล้วการไม่มีร่างกายเป็นสุขอย่างยิ่ง ที่สุดแล้วนะคือความสุขที่สุดแล้วถ้าขืนเกิดมาก็ซวย ซวยไปอย่างนี้ไม่ว่าเราจะทำดี ดูอย่าง องค์เสด็จพระชินสีใช่ไหมพระพุทธเจ้าสันสีบำเพ็ญบารมีมีแต่ดีอย่างเดียวอะ เรื่องจะมาจิตใจคิดเบียดเบียนใครสักนิดพระองค์ก็ไม่ทำแต่พระองค์ก็ต้องถูกเบียดเบียนทุกชาติ นี่คำว่าพยาบาท น่ากลัวนะ มันมองไม่เห็นลูก มันเป็นของมองไม่เห็นมันอยู่ภายในใจของคนหรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน เราไม่อาจหยั่งลงไปได้ว่าเขาพึงพอใจเราหรือไม่พึงพอใจเรา แล้วเขาคิดอะไรกับเรา การเกิด หนีอย่างเดียวหนีไปนิพพานอย่างเดียว นั่นอะไรจะเกิดชาตินี้ก็คิดไปเถอะว่าเพราะเราซวยเอง โง่เองเสือกเกิด นะ อย่าไปเอาอะไรกับใครดีใครชั่วเลยนะ ถ้าอาจจะเลวที่เราเราคิดว่าเขาประทุษร้ายเราแต่เขาไม่ไปนิพพานได้ก็ถือว่าอ้าวดีไปเถอะ ตายแล้วไปนิพพานได้ก็ดีพอจึงพอใจยินดีด้วย ทำดีมีความสุขก็ยินดีด้วย แต่ทุกข์ก็เป็นเรื่องของเธอสุขก็เป็นเรื่องของเธอ แต่สำหรับเราเราไม่อยากกลับเจอทุกข์และไม่สร้างทุกข์อีกต่อไปแล้ว หนี หนีอย่างเดียวหนีไปนิพพานอย่างเดียว ไม่ไปที่อื่นแล้ว อย่างนี้ รักษากำลังใจไว้อย่างนี้นะอะไรจะเกิดก็ช่างมันเถอะ ไปคิดมันมากเลยคิดมากแล้วปวดหัวหัวล้าน เดี๋ยวหัวล้าน จำไว้นะหนึ่งไม่สร้างกรรมใหม่นะ เราจะไม่สร้างกรรมใหม่ เพราะการเกิดมันเป็นเหตุของความทุกข์อย่างนี้ แล้วก็ขอขอยุติกับการเวียนว่ายตายเกิดแต่เพียงเท่านี้ตายเดี๋ยวนี้ยิ่งดี ตายเดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดีไม่ต้องไปตายเดี๋ยวหน้าหรอก ตายเดี๋ยวนี้ก็หมดเวรหมดกรรมมันไปสักที หมดไป อย่างนั้นนะ สร้างกำลังใจของเราแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเถิด มันก็จะเต็ม วันหนึ่งมันจะเกิดกำลังใจที่เต็ม นะตัดขันธ์ห้ามันจะตัดง่ายร่างกายเรานะโอ้มันตัดทุกวัน วันไม่รู้กี่รอบ เนี่ยถึงเวลาใกล้ตายปุ๊บมันก็ทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้เรื่องที่ ยุ่งไม่ได้คือแก้ไขไม่ได้บังคับไม่ได้ก็เห็นไหมล่ะ ไอ้นี้จะไปแก้ไขอะไรลูก แก้ไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากเราจะไปแก้ยังไง เราไม่ได้ทำกรรม จะแก้ยังไง แต่ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งอาจจะไม่เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องแบบนี้แต่ว่าพูดถึงว่า บางอย่างมันไม่ได้เป็นเรื่องของกรรมแต่มันก็เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นเรื่องของหลวงพ่อ ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านป่วยมากเลย ตอนที่ท่านเริ่มสอนมโนยิทธิ ท่านก็ไปดูที่สำนักสลุงพญายมไปดูบัญชีท่าน กรรมอะไรท่านทำกรรมอะไรปาณาติบาตเรื่องอะไรถึงป่วยหนักขนาดนี้ไปดูก็ไม่มี ไม่มี แต่มันเป็นเพราะว่า ท่านไม่ท่านต้องการจะช่วยให้ทุกคนได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็เอาวิชามโนยิทธิเนี่ยเป็นเครื่องเปิดให้ทุกคนได้เห็นมันด้วยตัวเอง จะได้แจ้งประจักษ์ว่านรกมันมีจริงๆตายแล้วมันไม่ได้สูญไปไหนถึงไหมล่ะทำความดียังได้ผลดีไปที่ไหนที่ไหนทำความชั่วเป็นยังไง คำพูดเนี่ยมันพูดมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันไม่เหมือนเจ้าของ ผู้ฟังเองเนี่ยได้เห็นกับตัวเอง มันจะทำให้ตัวของผู้ที่รับรู้นะ พากันละทิ้งไปง่าย นั่นก็เลยเป็น เอ่อเป็นของที่ยากที่คนอื่นจะพึงให้กับเราได้ และอาการป่วยของท่านก็คือว่าเขาตัดเนี่ย ตัดความสุขตัดสิ่งที่พวกเธอจะเป็นสุข หลวงพ่อก็ต้องรับในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ จะกล่าวไว้เป็นความทุกข์ที่เธอจะต้องรับอีกยาวนาน ถ้าเธอไม่มีวิชามโนยิทธิ เธอก็โอกาสที่จะ ตัดสินใจไม่เวียนกลับมาเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นเรื่องที่ยากแค่พูดนะมันไม่ไม่มีทางหรอกนะ มันชักชวนกันยังไงล่ะ มันไม่เหมือนเห็นด้วยตัวเองถูกไหมเห็นด้วยตัวเองเนี่ยมันหน่ายเองเห็นเอง ปฏิบัติด้วยตัวเอง มันไม่ต้องมีใครมาบอก ท่านก็เลยป่วยหนักเลย แล้วจะบอกกรรมอะไร บางอย่างมันเกินวิสัยที่เราจะไปพิจารณาว่ามันมีเหตุผลมาจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ กระทั่งเรื่องที่เล่าให้ฟังอย่างนี้มันจะไม่มีเหตุอะไรเลย ที่เกิดจากต้นเรื่อง เว้นแต่ว่าแค่แรงพยาบาทแค่คนคนเดียวยังทำให้เราต้องรับ สิ่งที่ทรมานจิตใจมายาวนาน เป็นอย่างนี้ เห็นไหม เออ อันนี้แหละนะการรู้อะไรถ้าเราสามารถจะอย่างรู้เรื่องให้มันแทงตลอดสายเนี่ย จนจบเรื่องราวนะเราก็จะหยุดยั้งใจเราในการคิด วางใจวางเฉยได้ช่างเถอะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว เรื่องอะไรจะเกิดก็เกิดไปเถอะจะไปทำยังไงได้นะ ไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้น ปล่อยมันไป การแก้ไขไม่ใช่วิธีที่ที่มันใช้ได้ แก้กรรมของคนอื่นใช้ไม่ได้ ไอ้แก้ใจคนอื่นยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ก็ไม่แก้ใจใคร หันมาแก้ใจเราดีฝ่าถูกไหม แก้ใจเราเถอะไปให้พ้นดีกว่าอย่าอยู่มันเลย ทนอีกนิดเดียวนะ เออ คิดส่งกุศลกันเอา อิทังบุญญพลัง
อิทังบุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอที่ส่งกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
แต่ชาติก่อนก็ดี
แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน
และขอที่ส่งกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพญายมราช
ได้โปรดโมทนา
ได้โปรดโมทนา
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขอที่ส่งกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนา
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
และการระบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ การระบาดเดี๋ยวนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ
ในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ
นี่ตั้งใจรับพรนะ ขอเอาคำสัตย์อันเป็นวาจาจริง ที่เราได้กระทำของเรามา ต่อเธอทั้งหลาย ก็หวังแต่เพียงให้เธอทุกคน พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอย่างเดียว นะ เพราะทราบอยู่ว่า สิ่งที่เป็นความทุกข์ ทั้งหมดในชีวิตที่เราผ่านมา ก็เพราะว่าเราไม่รู้ทางที่จะพ้นไปจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ แต่ก็มีคุณอเนกอนันต์ สุดจะประมาณภายในใจของเราทุกคนก็คือคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย จึงทำให้เรา สามารถที่จะมองเห็นทาง ที่จะเพียรเดิน ต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการ จนได้เข้าเกณฑ์เขต พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ก็ขอกำลังที่จะนำให้เธอนั้นหลุดออกจากกองทุกข์นี้ จงเป็นกำลังแห่งบุญกุศลที่เธอได้กระทำมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็บุญที่เธอทั้งหลายได้กระทำซึ่งกันและกันอันมีเราเป็นต้น พึงมีประโยชน์และผลกุศลถึงเกิดขึ้นกับเราสักเพียงใดไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตามที ก็ขอให้กุศลผลบุญเหล่านี้จะเป็น กำแพงและเป็นกำลัง ให้กับเธอทั้งสองชั้นนั่นแหละพาจิตใจของเธอ หลุดพ้นจากสิ่งทั้งปวงได้โดยง่ายจนก้าวเท้าถึงนิพพานโดยฉับพลันทันที ในชาติปัจจุบันทุกคน และขอให้ขณะนี้นับแต่นี้เป็นต้นไป ถ้าหากไม่เกินวิสัย ของพระผู้มีพระคุณใหญ่ทั้งหลาย อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่ปานหลวงพ่อเป็นที่สุดท่านพ่อท่านแม่พรหมเทวดาทั้งหลาย ก็ได้โปรดสงเคราะห์ให้เธอทุกคนจงเป็นผู้ที่มีความคล่องตัวในทุกๆด้าน หากจิตของเธอต้องการจะทำสิ่งดีงามอันเป็นกุศลใดๆและจิตของเธอปรารถนาจะสงเคราะห์ใครด้วยความกตัญญูกตเวที ก็ขอให้สิ่งที่เธอตั้งเจตนาเหล่าๆนี้จงได้สำเร็จเป็นผลโดยพลัน โดยปราศจากสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นก็ขอกุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นเครื่องหนุนนำให้เธอนั้นได้พบความสุขตามความปรารถนาในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกปติ อิชิตังพทิตังตุมหังคิวะเมวัสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวา ชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัชชันติอายุวันโนสุขังพะลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
เออโมทนาทุกคนนะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ เลยเลยกันมากๆกันนะ เออ